ไม่ได้มีการจัดทำพรบในขณะเกิดเหตุรถยนต์คันนี้เนี่ยทำเพียงแต่กรมธรรม์ประกันภัยภาคสมัครใจนะครับประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ยอ้างว่าเขาไม่สามารถรับผิดได้
ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วย คือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผม คุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนาย และในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อน โอเคนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมทนายแม็กนะครับก็วันนี้เนี่ยมีคดีหนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยเกิดเหตุที่ชลบุรีเหตุการณ์เนี่ยข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยผู้ขับขี่รถคันเอาประกันภัยเนี่ยได้มีการขับขี่ไปเฉี่ยวชนกับบุคคลภายนอกมีบุคคลภายนอกที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย2คนซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยรถยนต์คันนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีการจัดทำพรบในขณะเกิดเหตุซึ่งรถยนต์คันนี้เนี่ยทำเพียงแต่กรมธรรม์ประกันภัยภาคสมัครใจนะครับภายหลังเกิดเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยมีความเห็นว่าผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกันภัยเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับแต่ฝ่ายเดียวนะครับต่อมาเนี่ยทางบริษัทประกันภัยเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ยอ้างว่าเขาไม่สามารถรับผิดได้นะครับโดยเนื่องจากว่ารถยนต์เนี่ยของผู้เอาประกันภัยเนี่ยไม่ได้มีการจัดทำพรบซึ่งบริษัทประกันภัยเนี่ยให้เหตุผลว่าเมื่อรถยนต์ไม่ได้มีการจัดทำพรบนั่นหมายความว่าผู้ขับขี่รถยนต์คันเอาประกันภัยต้องรับผิดชอบในส่วนของวงเงินคุ้มครองตามกรมธรรม์ผู้ประสบภัยจากรถหรือพรบนะครับคือวงเงินสูงสุดเนี่ย 80,000 บาทปรากฏว่าคดีนี้เนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็ภายหลังจากที่บริษัทประกันภัยเนี่ยเขามีการปฏิเสธความรับผิดตรงนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถประกันเนี่ยก็เลยมาปรึกษาทนายความที่สำนักงานกฎหมายวงศกรทางเราเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการฟ้องคดีในส่วนของเงินที่ทางผู้ขับขี่เนี่ยได้มีการเนี่ยชำระหรือทดลองจ่ายให้กับทางผู้เสียหายที่ได้มีการขับรถไปเฉี่ยวชนทั้ง2รายนะครับซึ่งคดีนี้ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับโดยเหตุผลที่บริษัทประกันภัยเนี่ยอ้างปฏิเสธความรับผิดเนี่ยโดยอ้างข้อตกลงหรือข้อสัญญาเนี่ยในคู่มือตีความกรมธรรม์ประกันภัยนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยจะไม่มีข้อที่จำเลยปฏิเสธเลยนะครับซึ่งข้อความที่จำเลยเนี่ยนำมาปฏิเสธความรับผิดเนี่ยอยู่ในหมวดความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกทางจำเลยอ้างว่าเขาจะรับผิดในเฉพาะส่วนเกินวงเงินคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยผู้ประสบภัยจากรถหรือพรบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ข้อสัญญาตรงนี้เนี่ยมันกำหนดขึ้นในส่วนของสมมติฐานที่ว่ารถทุกคันเนี่ยต้องมีการจัดทำพรบนะครับแต่ในคดีนี้เนี่ยเมื่อรถไม่มีการจัดทำพรบเนี่ยไอ้สมมติฐานที่บอกว่าจะรับผิดในเฉพาะในส่วนของเกินวงเงินความคุ้มครองตามพรบเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยไม่มีฐานให้คิดนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไม่มีฐานตรงเนี้ยให้บริษัทประกันภัยปฏิเสธได้เนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยต้องรับผิดตั้งแต่บาทแรกนะครับทางเราเนี่ยก็เลยมีการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อเรียกเงินในส่วนของที่ผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกันภัยเนี่ยมีการสำรองจ่ายให้กับผู้เสียหายทั้งสองนะครับจะเห็นได้ว่าแม้ผู้ขับขี่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติเขาก็สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมแนะนำนี้ครับภายหลังเกิดเหตุเนี่ยให้รีบติดต่อทนายความเพื่อที่จะให้ทนายความเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่ได้ทันท่วงทีนะครับเนื่องจากว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยเขามีทนายความอยู่แล้วเราไม่รู้หรอกว่าภายหลังเกิดเหตุเนี่ยทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะมีวิธีการยังไงในการปฏิเสธความรับผิดของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามเพจหรือฝากกดไลค์กดแชร์สำนักงานกฎหมายวงศกรณ์ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านซ้ายมือของผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ